มาต่อกันอีกวงนะครับ งานแหวนพลอยสีม่วงหลุดจำนำ ตัวนี้เป็นพลอยอเมทิสต์สีม่วง พลอยเม็ดขนาดค่อนข้างใหญ่นะครับ ตัวแหวนทองเก้าสิบ น้ำหนักแหวนอยู่ที่ สิบหกจุดห้า กรัม ตีเป็นทองก็ประมาณ หนึ่ง บาทกว่าๆ เนื้อทองค่อนข้างเยอะ ตัวเพชรรวมทั้งหมด เพชรห้าตังหกเม็ดนะครับ ห้าตัง เม็ดเล็กจะอยู่ที่ สองจุดห้า ตังหกเม็ด ตัวนี้เป็นพลอยอเมทิสต์นะครับ เนื้อทองเยอะ ขนาดไซส์แหวนอยู่ที่ หกสิบ นะครับ ไซส์ หกสิบ อันนี้เป็นงานหลุดจำนำนะครับ อาจจะมีรอยบ้าง โอเค ส่วนนิ้วออกมาก็ประมาณนี้นะครับ พลอยสีม่วงสวยๆราคาส่งต่อจะอยู่ที่ สามหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท สามหมื่นสี่พันเก้าร้อย นะครับ